เพราะท่านเองคิดว่าถ้าเป็นผู้เจ้าเนี่ย ดูที่อย่างพระโมคคัลลาเนี่ยไปห่อเอาบาตรมานะ อัครสาวกเบื้อง
ลูกศิษย์พระโมคคัลลาเนี่ย บินโด
พระปิณโฑลกับพระโมคคัลลาสองรูป
เหาะพร้อมกันเลยนะ
พร้อมกันครับ ก็ทั้งสองรูปเนี่ยชวนกันนะเพราะว่ามีเศรษฐีเขาบอกว่า เขาอยากจะรู้ว่าถ้ามีพระอรหันต์จริงเนี่ยช่วยห่อมาเอาบาตรให้ดูหน่อยนะ พระปิณโฑลก็มาปรึกษาพระโมคคัลลาบอกว่าเอ๊ะ ถ้าไม่ห่อเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะเราเป็นพระอรหันต์นะ ก็น่าจะให้รู้ว่าศาสนาพุทธมีพระอรหันต์จริงก็ชวนกันไปห่อเอามาเลย โอ้พอห่อมาปุ๊บชาวบ้านมากันยกมาทั้งหมู่บ้านเลยนะเฮลโลโฮลเลมาโอ้โหพุทธเจ้าไอ้ศาสนาพุทธมีพระอรหันต์จริง เสียงเออามาเทิงมาจากเก่านั่นแหละ พระเจ้าก็ถามว่าเรื่องอะไรนี่ก็บอกว่ามีเนี่ยพระโมคคัลลากับพระ ปิณโฑลเนี่ยไปห่อมาชาวบ้านก็มากันดีอกดีใจนะได้เห็นว่ามีพระอรหันต์จริง พระเจ้าบอกตำหนิเลยนะ ตำหนิโอ้ใช้ภาษาที่ อันนั้นมากว่าเธออย่าทำอย่างนี้ มันเหมือนกับ ผู้หญิงขายตัวที่เปิดอวัยวะลับให้ผู้ชายดู คือ ทำอย่างนี้มันเหมือนกับไป มันยังไงถ้าเนี่ยทำนวนในนี้มันต้องขยายความแล้วนะ
แม้แต่พระอรหันต์พระเจ้ายังบริภาษยังว่ากล่าว
ทำนวน จะมาบริภาษเนี่ยแล้วยกตัวอย่างอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงนะแล้วบอกให้เอาบาตรเนี่ยไปทุบซะนะบาตรที่ทำด้วยไม้จันทร์อย่างดีเนี่ย ก็ดูว่า ถ้าพวกเราเจอพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยคงจะถูกไล่ออกจากวัดหลายรอบแล้วนะ บอกตั้งหลายครั้งแล้วก็ ทำไมเนื้อแกนเจโตจริงๆเลยนะ อย่างมีตัวอย่างวินัยเนี่ย ภิกษุจะเข้าห้องน้ำเนี่ย คือใน มีธรรมเนียมว่าหลังพัดแล้วเนี่ยก็ต้องอนุโมทนาก็เหมือนให้พรสมัยนี้แหละให้พรก็เป็นการแสดงธรรม นะก็คือเขามาทำบุญแล้วก็มีการ อนุโมทนาให้พรก่อนแล้วก็จะลง ปรากฏว่า ภิกษุที่จะให้พรเนี่ยเกิดปวดท้องจะเข้าห้องน้ำแต่ว่ามีพระเจ้า ออกวินัยไว้ว่าให้ อนุโมทนาก่อนนะ ให้แสดงธรรมก่อนเนี่ยคราวนี้พวกปวดท้องเนี่ยก็ไม่กล้าลงปรากฏว่าจนอั้นไว้จนสลบอยู่บนศาลาเนี่ยนะ พระเจ้าบอกว่าเอาให้ลงได้นะให้ลงได้ คราวนี้ลงได้ก็มีปัญหาอีกนะก็ต้องลงกันไปตามพระเถระ อาวุโสนะคือองค์บวชก่อนก็ต้องเข้าองค์อาวุโสนี่ก็ ไม่กล้าเข้าอีกนะต้องรอเถระเข้าก่อนก็จนสลบอีกหน้าห้องน้ำนะจนบอกว่าใครปวดก่อนก็ได้ไม่ต้องไปรออาวุโสพันเตอะไรอย่างเงี้ยนะก็เห็นนี่ว่าสมัยก่อนนี้เขาแกนเจโตจริงๆแล้วก็ถ้าบอกอย่างนี้ก็จะไม่เลี้ยวรถคดเคี้ยวเหมือนอย่างสมัยเราอ่ะสมัยเรานี่ พูดกันไปอย่างทำไปอย่างเลี้ยวกันไปเลี้ยวกันมาจนไม่รู้ว่าแล้วจริงๆมันคืออะไร
ศรีธนนชัย
สีเขาเรียกสีตะแบงชัย มันยิ่งกับสีตะนนชัยอีกนะนี่พูดถึงในดั้งเดิมนะ งั้น ก็อยากจะกลับมาว่า ชาวโศกกำลังเติบโตจนถึงขนาดนี้นะ พวกเรายังมาคิดว่า ช่วงนี้เรานึกถึงนะพระผู้ใหญ่พอท่านอายุ 80-90 ปีเนี่ย เวลาเสียงท่านจะพูดเนี่ย ก็จะ บางทีอย่างหลวงพ่อปัญญาเนี่ย เรามาดูว่าถ้าดูสไตล์หลวงพ่อปัญญาเนี่ยท่านจะ เทศไปเรื่อยๆนะถ้าเทศเงี้ยคิดว่าจริงๆไม่ใช้ ไม่เน้นไม่อะไรเนี่ยงั้นก็จะสภาพสายเสียงเนี่ยก็จะไม่มีผลกระทบมากถึงขนาดอย่างนั้นเนี่ยหลวงพ่อปัญญายังต้องไปผ่าตัดสายเสียงเนี่ยพอใช้อย่างนั้นชั่วโมงการทำงานเนี่ยมันก็นาน แต่ของพระท่านเนี่ยปัญหาเรื่องสายเสียงเนี่ยหมอเขาเคยตรวจแล้วก็บอกว่าเพราะท่านต้องพยายามที่จะ ต้องไม่ทำสามไม่นะหนึ่งไม่เน้น นะไม่เน้น ไม่ดังนะ ไม่ใช้ไม่พูดไม่เน้นไม่เค้นไม่ดังแล้วก็อย่าพูดนานนะ แต่ทั้งสามอย่างเนี่ยพอท่านปฏิบัติครบทุกถ้วนทุกอย่างเลยนะทั้งเน้นทั้งเค้นทั้งดังแล้วก็พูดนานนะ แล้วทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะในวัยที่ใกล้80 ปีเนี่ย ก็ตรงนี้เราดูว่า พระผู้ใหญ่ที่ท่านบวชนานๆมาก่อนเนี่ยก็จะมี พอสุดท้ายพวกนักร้องก็ดีพระผู้ใหญ่ก็ดีก็จะมีปัญหาแต่นึกถึงวัตภาพพอท่านพูดไปแล้วเสียงก็หายไปอะไรไปเนี่ยมันคงจะไม่ดีเท่าไหร่ มันคงจะอยู่ที่พวกเราทำยังไง เพราะท่านไม่เหนื่อยมากแต่ตอนนี้ต้องยอมรับจริงๆว่า เพราะท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากนะเหนื่อยมากกับการที่แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย นะ จะเรียกว่าอะไรดีจะเรียกว่า ฟังเหมือนกันแต่ไม่เอาตามมานะคือ โอเคแต่ไม่ตกลงนะคือพระท่านว่ายังไงครับครับครับแต่ว่าไปอีกเรื่องนึงเลยนะตรงนี้เป็นเรื่องที่เหนื่อยมากเลยพวกเราจะช่วยทำให้พระท่าน ไม่เค้นไม่เค้นไม่เน้นไม่ต้องดังได้ยังไงถ้าพวกเราก็พร้อมที่จะ รับฟัง นะรับฟังง่ายเหมือนอย่างสมัยพุทธกาลอย่างเงี้ยนะที่เล่าให้ฟังเนี่ยโอ้โห ปวดท้องเข้าท้องเนี่ยปวดท้องยังไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลยสลบกันเลยคาที่อะไรอย่างเงี้ยนะพร้อมที่จะเรียกว่าถ้าพระเจ้าบอกว่ายังไงแล้วเนี่ยทุกคนก็ พร้อมที่จะรับฟังเอามาพิจารณาแล้วปฏิบัติตามเนี่ย อันนี้คงน่าจะเป็นการที่จะรักษาอายุของพระท่านแล้วก็ให้สุขภาพของท่านเนี่ยไปได้งานไป ได้ยืนนานเพราะพวกเราพร้อมที่จะ รับฟังซึ่งกันและกันปรึกษาหารือซึ่งกันและกันนะจริงๆแล้วอาตมาถ้าที่ดูเนี่ยในช่วงวาระสุดท้ายของพระท่านเนี่ย นะเอ๊ะไม่ใช่วาระกลางนะขออภัยนะ <laughs> ลืมไปว่าพระท่านจะอยู่150 ปี <laughs> จะอยู่150 ปีกันเพิ่ง70 ปีนี่นะข้าน้อยสมควรตายจริงๆเลยนะทำนวน นะพระท่านอยู่150 ปีเนี่ยแต่แล้วก็แต่ตรงนี้ก็จะไปสำคัญมั่นหมายนะเพราะตะกี้พระท่านก็บอกว่าจะอยู่150 ปีนะแต่พระท่านบอกว่า จริงๆเนี่ยก็พร้อมจะไปได้ทุกเวลทุกนาทีนะ แล้วก็นึกถึงความจริงอย่างหนึ่งนะว่า ขนาดพระเจ้าเนี่ย สมัยโน้นเนี่ยเรื่องราวไม่เยอะไม่ยากไม่ลำบากขนาดเนี้ย พระเจ้าเองแค่80 ปีเนี่ยยังบอกอานนท์ว่าอานนท์เราเหมือนเกวียนอันคร่ำคร่าเกวียนมันเหมือนเกวียนจะผุจะพังแล้วเนี่ย ทั้งที่พระอานนท์เนี่ยเป็นสหชาติเกิดวันเดียวกันพระอานนท์ ยังอยู่ได้เป็นร้อยๆปีเลยพระเจ้า80 ปีท่านบอกว่าท่านเหมือนเกวียนอันคร่ำคร่าแล้ว ขนาดพระเจ้ายัง80 ปีเนี่ย นะ ก็150 ปีเนี่ยพระท่านบอกว่าท่านจะอยู่ได้150 ปี แต่จริงๆมันมหัศจรรย์แห่งอนิจจังนะ จริงๆแล้ว มันอาตมาว่า อาตมาก็ยังดูไม่ออกว่า150 ปีของท่านจะเป็นไปยังไงในภาวะที่พระท่านยังทำงานหนักอยู่ตลอดทั้งเขียนทั้งนั่งทั้งของพระเจ้าเนี่ยยังมีปฏิสาลีนานะยังมีบางช่วงนี่ท่านจะ เข้าป่าแล้วก็เงียบไปพักผ่อนตลอดแล้วค่อยออกมาทำงานเป็นช่วงๆแต่ของพระท่านนี่ ท่าน อาตมารู้สึกว่าพระท่านจะเข้านิโรธจะเข้าสมาธิจะหยุดจะอะไรเนี่ยพระท่านทำได้อยู่ตลอดเวลาแต่อาตมารู้สึกว่าพระท่านเองเนี่ยเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยใช้สมองที่จะ ช่วยเหลือพวกเราทำงานบริหารอะไรอยู่ตลอดเวลาแม้จะหยุดพักให้พระท่านสบายเนี่ยพระท่านเองยังไม่ใช้เวลาส่วนเนี้ยงั้นท่านเดินเครื่อง120ตลอดเนี่ย ในความเป็นเนี่ยจริงๆมันจะเป็นได้หรือเป็นไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าพวกเราที่จะเข้ามาช่วยกันพวกเราสาธุสาธุอยากให้พระท่านอยู่120ปีแต่ว่า ตัวปฏิบัติจริงๆเนี่ยให้พระท่านต้องวิ่งคอยช่วยพวกเราตลอดต้องให้พวกเราเพราะท่านเองต้องมาเหนื่อยกับพวกเราตลอดเนี่ยแต่ก็บอกสาธุ120ปีนะ150ปี แต่ในทางปฏิบัติจริงๆมันไม่ได้หรอก มันเหมือนกับพวกเรา150ปีเนี่ยแต่พวกเราไม่มาช่วยงานเลยไม่สนใจในสิ่งที่พระท่านเลย มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้เพราะว่าพวกเราต้องออกมาร่วมไม้ร่วมมือแบกเบาช่วยกันรับภารกิจที่จะเกิดขึ้นนะแต่สิ่งหนึ่งที่อาตมาคิดว่า